นักเรียนคะภาษาอังกฤษ นักเรียนหยิบเหมือนเดิมค่ะ Say Hello ขึ้นมาเลยนะคะ เสร็จแล้วเปิดไปอยู่บทที่ 4 ค่ะ Unit 4 นะคะ หน้า 35 ค่ะ ยังคงอยู่หน้าเดิมนะคะ เราเน้นคิดเน้นย้ำเพื่อให้นักเรียนจำได้นะคะ อ้าว อ่านตามคุณครูค่ะ My toy toy แปลว่าของเล่นนะคะ This is my ball อ่านตาม This is my ball คำไหนที่แปลว่าลูกบอลคำนี้คำเดียวนะลูก นะคะ That is your doll อ่านค่ะ คำนี้คือแปลว่าตุ๊กตา ถูกไหมคะ ต่อไป This is my toy car คำนี้แปลว่ารถยนต์ของเล่น That is your yo-yo yo-yo แปลว่าลูกดิ่ง นี้นะคะ This is my teddy bear แค่นี้แปลว่าตุ๊กตาหมี That is your balloon ตัวนี้แปลว่าลูกโป่ง นะคะ อ่านเฉพาะคำศัพท์ ball doll toy car yo-yo teddy bear balloon คุณครูจะพูดคำศัพท์ให้นักเรียนแปลนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ บอลค่ะ บอลแปลว่าอะไรลูก เก่งมาก บอลแปลว่าลูกบอล doll ล่ะคะ doll ตุ๊กตา เก่งมาก toy car รถยนต์ของเล่น โยโย่ ลูกดิ่ง teddy bear ตุ๊กตาหมี บอลลูน ลูกโป่งนะคะอ่านเป็นคำศัพท์อีกครั้งหนึ่ง ball doll toy car yo-yo teddy bear balloon นักเรียนคะ วันนี้นักเรียนหยิบ Say Hello ขึ้นมาค่ะ อีกเล่มหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 37 ค่ะ 37 นะคะ 37 นักเรียนว่าเห็นว่าหน้านี้คุณครูจะเขียนคำศัพท์ไว้ข้างๆ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ไว้ข้างๆนะคะ 5 ข้อ โดยที่เขียนตามคุณครูค่ะ อันนี้ B A L L อ่านว่า ball นักเรียนเขียนคำนี้ลงด้านข้างข้อที่ 1 นะคะ ดูจากของคุณครูและเขียน ถ้าของครูไม่ชัดนักเรียนก็ดูในหนังสือก็ได้เซฮัลโหลนะคะ B A L L O O N B A L L O O N บอลลูนนะคะบอลลูนแปลว่าอะไรนะลูก ลูกโป่ง ต่อไป Y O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  โยโย่แปลว่าอะไรคะ ลูกดิ่ง ต่อไป T O Y toy T O Y toy C A R car toy car toy car แปลว่า รถยนต์ T E D D Y teddy T E D D Y teddy B E A R bear B E A R bear teddy bear แปลว่าอะไรคะ ตุ๊กตาหมี นักเรียนพอนักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว บอแปลว่าอะไรลูก แปลว่าลูกบอล อันไหนลูกบอลใช่นี้ไหม ไม่ใช่ อันไหนที่เป็นลูกบอล ให้นักเรียนเขียน วงกลมล้อมรอบ วงกลมล้อมรอบ จะใช้สีวงกลมก็ได้นะคะ ก็ชัดขึ้น บอลลูน บอลลูนคืออะไรคะ ลูกโป่ง หนูก็วงกลมลูกโป่งนะคะ โยโย่ลูกดิ่ง หรือถ้าไม่งั้นนักเรียนจะขีดเครื่องหมายถูกก็ได้นะคะ เขียนเครื่องหมายถูกทับไปเลย อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ทับไปเลย โยโย่ลูกดิ่ง อะไรคือลูกดิ่ง ทับไปเลยก็ได้นะคะ toy car อันไหนคือ toy car ทับไปเลยนะคะ teddy bear หนูขีดทับไปเลย วันนี้ย้ำอยู่ตรงที่ว่า 1 นักเรียนได้เขียน นักเรียนได้อ่าน แล้วนักเรียนก็สามารถแปลได้ถูกต้อง เสร็จรูปเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ